Ain't nobody body stopping.
สวัสดีทุกคนครับ อ่ะ ตอนนี้ ผมมาทุกคนมาที่นี่ครับ บังฟานโรตีชาชักสาขาสาม อ่ะ ร้านนี้ หนึ่งสองเนี่ยต้องอยู่ที่สตูลครับ แต่วันนี้สาขาสาม มาเปิดที่นี่แล้วแอดหาดใหญ่ นะครับ อ่ะ พิกัดอยู่ตรงไหน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เรามาดูว่า อ่า บังฟานสาขาสามมีอะไรเด็ดๆให้ บังเอิญพอดีมาปุ๊บเนี่ย วันนี้เขาถ่าย อ่า ถ่ายรูปเพื่อจะลงเพจพอดีเลย นะครับ เราก็เลยได้เห็นเมนูเต็ม เต็มเขาเรียกอะไรอ่ะ เต็ม เต็ม option full option ปกติถ้าไปที่สตูลเนี่ยครับ สิ่งหนึ่งที่ อ่าเราจะสั่งเลยก็คือ โรตีภูเขาไฟ นะครับ แล้วก็ อ่าพิซซ่ากั้ง อ่าพิซซ่าหน้ากั้ง พอดีเรา เราเนี่ยอ่ารู้จักกับเจ้าของร้านนะครับอ่าเรา อ่าเคยตามไปที่ อ่าสตูลนะครับ สาขาหนึ่งสาขาสองอยู่ที่นู่น วันนี้น้องมาเปิดสาขาสาม นะครับ ที่หาดใหญ่ ร้านเนี้ยอยู่ตรงไหน อยู่ตรงหลังตลาดสีตังเลยครับ หลังตลาดสีตังเลย นะครับ เข้ามาในซอยตลาดสีตังมอก็เจอเลย อย่าลืมนะที่นี่เมนูเด็ดก็คือชาชักนะครับ นี่ นี่โรตีภูเขาไฟ มาแล้วต้องสั่ง กับ ที่นี่มีพิซซ่ากั้งไหม อ่านั้น
ยังไม่ลงยังไม่ลง
ยังไม่ลงยังไม่ลงรอคอยรอคอย ของเด็ด
พ่อพ่อของบางฟาน
<laughs> อันนี้ไม่ใช่เจ้าของร้านนะครับ อันนี้คือลูกจ้าง <laughs> เจ้าของร้านเท่าแก่อยู่อยู่เจบิลังอยู่สตูล นะครับฮะนี่อย่างนี้อย่างนี้โรตีภูเขาไฟ นะครับ นี่เพิ่งเปิดเมื่อวานนี้เองนะครับ ฮะ อันนั้นกำลังทำโรตีอะไรอันนั้น
อืม
อืม
ป๊าป๊าทำอะไร ป๊าทำอะไรไม่เห็นไม่เห็น
ชาชักมีไหมชาชัก
ชาชักนู่นเคาน์เตอร์นู่น
อืม
เคาน์เตอร์ข้างหลัง
ฮะ มีหลายเมนูมีเป็นร้อยเมนูเลยเพราะฉะนั้น อ่ามาเลือกสรรกันได้นะครับของดีเมืองสตูลครับ โรตีชาชักเมืองสตูลวันนี้ อ่ามาให้ทุกคนได้ลิ้มลองกันแล้ว ที่หาดใหญ่ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่ม เด็ด ที่มาแล้วต้องสั่งเลยก็คือชาชักเมืองสตูล นะครับอ่าชักทุกแก้ว คือจริงๆ ชาชักเนี่ย ต้นตำรับจริงๆเนี่ยต้องมาจากสตูลนะครับอ่าโรตีชาชัก เดี๋ยวลองดูว่า รสชาติจะจัดจ้านขนาดไหน อ่าหนึ่งสองเนี่ยตามได้ที่สตูลนะครับ ไปทานได้เอาละทุกคน เราได้มาแล้วตอนนี้ คือ ของเด็ด นี่คือชาชักนะครับ อ่า การันตี ความอร่อยนะครับ ไม่งั้นไม่เปิดถึงสามสาขานะครับจากบังฟาน ชิมดูก่อน สุดยอดนะครับมาแล้วต้องไม่พลาดกับ เมนูนี้เลย นะครับ ชาชักเมืองสตูลครับ นี่ช่อง
สวัสดีครับพบกับก๊อฟ Channel ฝากด้วยครับกำลังจะโดนตัดแล้ว
กบ กบกอล์ฟ Channel นะครับไปตามได้นะครับ
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยใครเอฟ
ช่วย
ซี พี่เขาตามผมหน่อยเถอะ
เออช่วยช่วยดัน sub หน่อย <laughs> นะครับ อ่านั่นเป็นเจ้า อ่าปาท่องโก๋อร่อยที่สุดเลยในหลาดสยามนะครับอ่า เพราะมีอยู่เจ้าเดียวไม่ใช่ มันอร่อยมันอร่อย อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ ทั้งหมดนี้ก็ คือของอร่อย อ่าร้านบังฟานนะครับอ่าสาขาสาม อย่าลืมนะครับ แวะมา อุดหนุนกันได้ นะครับ อ่าตรง หลังตลาดสีตังนะครับ แล้วก็ฝากอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยนะครับทุกคนครับ ขอบคุณครับที่ติดตามเราครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Ain't nobody body stopping.